สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องคุณพ่อการ์ดไฟครั้งนะฮะ เย่ วันนี้เป็น Deck Profile Retro Fight Deck ที่คิดว่าแข็งแกร่งที่สุดใน deck ใน Retro Fight นะฮะ เพราะว่ามันคือนี่ฮะ ดีลีทเตอร์ ดีลีทเตอร์ จริงๆอ่ะมันใช้โครงของภาค G ในการเอามาเล่น Retro ได้เลย แค่ เอาตัวที่ติด G พวก แล้วก็เอาทิ้ง stride ออก เอาพวกตัวห้าม ตีฮิตห้าม stride ออก แล้วก็เล่นได้เลยนะฮะ แล้วก็เนี่ย เกียร์3มากมายให้เลือกสรรนะฮะ ไม่ว่าคุณจะ ชอบเล่น Legion ชอบเล่นธรรมดา ชอบเล่นตัวฐาน ใส่อะไรก็ใส่ไปฮะ ใส่ได้หมด เล่นได้หมดทุกใบนะฮะ ฐานเกียร์3ของมันเยอะมาก มีกี่ใบล่ะ 6 ใบนะฮะ เลือกได้เลยตามใจชอบนะฮะ ซึ่งพวกเนี้ยมันจะมี การจับคู่กันเล็กน้อยนะฮะ เดี๋ยวจะคุยกันทีหลัง เราเกียร์3เนี่ยเราจะไว้คุยทีหลังนะ เรามาคุยเรื่อง main deck ก่อน แน่นอนนะฮะ มันก็แทบจะเป็น deck เก่าที่ผมทำ deck profile ให้ดูนะฮะ ตัวเริ่มใช้เป็น ซูวิเจ4นะฮะ เมื่อมันโดนกิน ยัด soul call top deck แล้วก็หงายหนึ่ง dam นะฮะ เป็นตัวเริ่มที่ดีที่สุดเพราะว่าอะไร เพราะว่าดีลีเตอร์เนี้ยเราก็จะเล่นท่าหุ่นกระป๋องเหมือนเดิมนะฮะ ผมจะไม่ได้จัดเป็นอะไร vanish delete นะฮะ เพราะว่า ดูแล้ว เล่นกระป๋องตีให้ตายจบเร็วกว่าดีที่สุดนะฮะ และมันเป็นเรโทรเนี่ยมันยิ่งเก่ง เพราะว่าถ้าเรา delete เขาทุกตาเนี่ย มันจะยิ่ง สร้างความลำบากให้กับเขาในการต้องมาไล่ทับไล่ทับไล่ทับไปเรื่อยๆนะฮะ มือเขาก็จะบางลงนะครับ แล้วก็ไม่มี G guard ด้วยสำคัญตรงนี้ เกรด3เราโยนทิ้งไปก่อนนะฮะ เราจะไม่พูดถึง พระเอกของเรานะฮะ พระเอกตลอดกาลของเรา กีเวนนะฮะ หุ่นกระป๋องนั่นเอง บัตหนึ่งกินดีลีเตอร์4ใบแล้วก็ตัวมันเองด้วย retire ตัวมันแล้วก็ดีลีเตอร์4ใบนะฮะ ลุกแวน แล้วก็มาเล่น combo กับตัวเริ่ม combo กับ stand combo กับคนนู้นคนนี้นะฮะ ก็จะ call top deck มา call ได้อีก 2-3 wave ประมาณนี้นะฮะ แน่นอนอยู่แล้วนะฮะ ผมใส่คนนี้3ใบนะฮะ เอโว จริงๆใส่4ก็ได้ อยู่ที่ว่าถ้าคุณจะใส่ Legion ใส่ตัวเจียนไป เกียร์3 Legion เอตัวนี้ คุณก็ลดมันลงไปสักใบหนึ่งก็ได้นะฮะ เหลือสัก3ใบ แต่ถ้าคุณไม่ใส่ตัวเจียน คุณก็ใส่เต็ม4ไปเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่า อย่างที่บอกเรามาเล่นท่ากระป๋องนะฮะ บัส2 van ฝั่งตรงข้ามถูก ดีลีท เปิดกองหาใครก็ได้ติดดีลีทเตอร์ยกเว้นตัวมันเอง มาลงช่อง rear นะฮะแน่นอนเราก็ไปหากระป๋อง มาลงช่อง rear นั่นเองนะฮะ อีกตัวหนึ่งผมก็จะใส่ คู่เจี้ยน3ใบนะฮะอย่างที่บอกว่าถ้าใส่ เจี้ยนหลัก4แล้วก็ต้องใส่คู่เจี้ยน4แต่ว่าเราไม่ใส่คู่เจี้ยนเลย ก็ใส่3เพราะว่าอะไรเพราะว่า ถ้า vanguard ฝั่งตรงข้ามถูก delete อยู่นะฮะ มันลง rear ปุ๊บล็อกเขา1ใบนะฮะล็อกแถวหน้า1ใบ เอามาป่วนบอร์ดเพราะว่าปกติเราไม่ได้ใส่ใช่ไหมเพราะว่า เราต้องการปิดให้เร็วที่สุดแต่ว่าตอนเนี้ย เล่นเรโทรฝั่งตรงข้ามน่าจะปูบอร์ดตั้งแต่เกรด2เกรด1เกรด2เขาก็ต้องปูบอร์ดเล่นแล้ว เจอไอ้พวกติดชื่อมันจะมีอะไรล่ะอย่างลิเบอร์ มันก็จะมีตัวติดชื่อลิเบอร์ตี 12,000 ติดโอเวอร์ลอดตี 12,000 ติดนู่นติดนี่ตีแรงขึ้นตีเปิด top deck เล่นบูเฟมเงี้ยลงมาเปิด top deck call ไล่ตีเราแล้วก็เอาไอ้นี่มา ปิดซ้ายขวาเขานะฮะ ไม่มีอะไรอย่างอื่นนะนอกจากเอามาปิดซ้ายขวา แล้วก็ถ้าอยากเล่นลีเจียนก็ใส่เต็มไปเลยนะฮะ PG เราย้อนมาใส่ PG นี้นะฮะเรา จริงๆจะใส่ PG นี้ก็ได้ แต่ว่า เราอยาก ให้เขาปวดหัวก็คือใส่อันนี้แทน skill ของมันนะฮะ เมื่อนี้เข้าช่อง guardian จากมือนะทิ้งมือหนึ่งสามารถแต่แค่ cost ป้องกัน delete 1ใบนะฮะป้องกัน unit ละ1ใบ แล้วก็ถ้ามีตัวมันเองใน drop zone นะฮะ อย่างนี้แล้วเราปาไปอีกทีหนึ่ง skill เกิดนะครับ vanguard อยู่ในภาพ delete นะฮะ เมื่อจบ turn delete van คู่แข่งทั้งหมดอีกทีหนึ่ง ก็คือ จบ turn ปุ๊บสมมติเราปาใบนี้ไปแล้วมีอันนี้อยู่ใน drop zone จบ turn เราจะกด skill ฝั่งตรงข้ามสมมตินี่คือฝั่งตรงข้าม delete อยู่ปลดล็อกครับปลด delete skill อันนี้มันอยู่ใน drop ใช้ติดไปแล้วนะมันจะ delete ต่ออีกรอบหนึ่งนะฮะ ค่อนข้างจะสร้างความปวดหัวให้กับฝั่งตรงข้ามได้ดีนะฮะ เขาก็จะ ไม่โดน ไม่ปลด delete นั่นเองถ้าเขาไม่ ride มาใหม่นะฮะค่อนข้างจะเป็นแบบกับดักนิดหน่อยนะฮะก็คือ เนี่ยหรือว่าอันนี้มันจะแค่เพิ่มพลังกับได้ banish 1ใบนะฮะแต่ว่าผมว่าอันเนี้ย มันค่อนข้างจะป่วนมือป่วนหัวเขานี่แหละ ได้มากกว่านะฮะ มาจากใน CD นะฮะส่วนใหญ่จะมาจากใน CD จะมีไอคนนี้ ที่ไม่มีใน CD นะฮะค่อนข้างจะต้องไปหา เพราะว่ามันหายากแหละผมก็เข้าใจแต่ว่า ถ้าไม่มีจริงๆผมก็ใส่ตี 12,000ก็ได้ตัวตีหมื่นไอตี11ไปก็ได้ตีบวก 2,000 อะไรพวกนี้ไปก็ได้นะฮะ แต่ถ้ามันมีอ่ะเราก็จะเล่นค่ากระป๋องได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะฮะ เกรดหนึ่งอีกตัวหนึ่งไอตัวนี้ใส่3ไหมก็ได้ ใส่3นะฮะ เมื่อจบ turn ที่มัน boost ให้ vanguard ติด delete ใส่4ไปก็ได้ฮะ เมื่อจบ turn boost ให้ vanguard นะฮะต้อง boost ให้ van เมื่อจบ turn ที่มัน boost ให้ van นะฮะยัด soul จั่ว2ทิ้ง1นะฮะ เอ้ย ยัด soul จั่ว2แล้วคู่แข่งเอา drop 1ใบไป banish delete นะฮะไป delete ไป บายในสภาพคว่ำนะฮะ แล้วก็เกรดหนึ่งอีกตัวหนึ่งที่ใส่3ใบเราก็จะมีตัวเลือกให้3ตัวเลยนะฮะ จริงๆมันค่อน deck มันฟรีมากเลยเราจะใส่อะไรก็ได้นะครับเพราะว่าเอามาใส่แทนทิ้ง stride 4ใบนะฮะไม่ใช่3ใบอีก4ใบนะฮะใส่แทนทิ้ง stride ก็มี ตัวนี้ ถ้า van ติดเกร จะตี 2,000 ก็คือถ้าใส่ตัวเนี้ยจะไปใส่ตัวเจี้ยนกับออกมาไม่ได้ไอออกอะไรวะ กับออกซิสไม่ได้นะฮะไอตัวแรกเลยเนี่ย เพราะมันไม่ติดเกร แต่ถ้าติดเกรมันจะตี 9,000 นะฮะ แล้วก็เมื่อถูก retire จากช่อง rear ด้วยความสามารถของการ์ดติดดีลีทเตอร์นะฮะ สามารถเอามันยัด soul ได้ มันจะดีกับเล่นกับกระป๋องและเราใส่ตัวนี้มาใน deck เพราะว่าตัวนี้มันจะ delete โดยการ ride และ soul blast 2เราก็จะมี ถ้าเรามีตัวเนี้ย อยู่ในมือมันก็จะ delete ฝั่งตรงข้ามได้เรื่อยๆนะฮะแต่ว่ามันจะใช้ได้ครั้งเดียวนะ skill มันเกิดแค่ตอน ride นะฮะ ค่อนข้างที่จะเอาไปใส่เป็นตัวรองดีกว่า เป็นใส่เป็นตัวหลักจะไม่ค่อย work นะฮะ trig delete ซาออกนะฮะ blast 1 active นะครับ blast 1 retire การ์ดที่ติดดีลีทเตอร์1ใบนะฮะเลือก unit 2ใบบวก 3,000 และถ้า van ฝั่งตรงข้ามถูก delete ได้จั่วคืน1ใบนะฮะเพิ่มพลังแล้วก็ได้มือคืนนะฮะ แล้วก็โอนากิวเมื่อเข้าสู่ช่อง rear นะฮะถ้า vanguard ติด delete สามารถ จ่ายค่า cost fighter ทุกคนจั่วการ์ด1ใบและทิ้งมือ1ใบ จริงๆไอคนนี้มันเอาไว้เล่นกับ สาย banish delete นะฮะสายบายหลุมเพราะว่า ถ้าฝั่งตรงข้ามเขาไม่ยอมทิ้งมือแล้วก็ใช้ตัวนี้บังคับเขาทิ้ง1ใบ แล้วก็เมื่อ ถ้า vanguard ของคุณติดดีลีทเตอร์คู่แข่ง เอามันยัด soul นะคู่แข่งเลือก drop 1ใบไปบาย ก็คือ อย่างที่บอกมันเล่นเอาไว้เล่นกับ banish delete นั่นแหละลงมาจั่วคนละใบทิ้งมือคนละฝั่งตรงข้ามทิ้งมือใบหนึ่ง เอามันยัด soul แล้วก็เอาไอ้ตัวที่ทิ้งอะไป banish delete นะฮะ มันก็ดีคนละอย่างนะฮะได้มืออันนี้ก็ได้ soul ได้ตีแรงได้ soul อันนี้ก็ให้เพื่อนตีแรงแต่เสีย blast ได้มือด้วย แล้วแต่ชอบนะฮะ trigger ใส่ stand 4นะฮะ stand van ฝั่งตรงข้ามถูก delete อยู่ ลง rear ได้จั่ว1 Stand โดน stand 8สิไม่ใช่ stand 4 stand โดนกิน เปิด top deck call บวก5,000นะฮะ คริวนกองของดีลีเตอร์นะฮะ เมื่อ unit นี้ boost ให้ เมื่อจบ turn ที่ unit นี้ boost นะฮะแต่ vanguard ฝั่งตรงข้ามถูก delete อยู่ สามารถนำมาไว้บน top deck นะฮะ สับกองหงายหนึ่ง dam และคู่แข่งเอา drop zone หนึ่งใบไป banish delete นะฮะ ไปบายคว่ำแล้วก็ heal นะฮะ heal ไว้ทำอะไรนะ ไอ stat คีเนี่ยจริงๆอ่ะ เอาไว้ให้ van นะฮะสำหรับถ้า van ลุกมามันจะตีสองคีมันค่อนข้างจะกดดันมือเขานะฮะ แล้วก็ heal นะฮะ heal ไว้ทำอะไรฮะ heal เอาไว้ให้ตัวเริ่มนะครับ กับอีกตัวเนี้ย เปิด top deck call นะเปิด call ได้แต่ heal นะฮะไม่เข้าใจเหมือนกันคุณพ่อ เล่นทีไรก็เปิด top deck call heal นะฮะ กับ PG นะครับอยู่สองอย่าง แล้วก็มาที่เกรด3นะฮะเกรด3ที่เราข้ามไปเมื่อกี้นะฮะมันมีเกรด3ให้เราเลือกใช้เยอะมากเลยนะ6ใบ ซึ่งเกแอนมันชื่ออะไรเกดอ กับเกออน ค่อนข้างที่จะใส่ด้วยกันนะฮะ เพราะว่าถ้าอยากจะเล่นท่าเหมือนในการ์ตูนนะฮะ มันจะเล่นด้วยกันนะครับ เพราะว่าไอเกอันเนี้ยผมมันเป็นการ์ดล็อตแรก ถ้าซื้อจากไมเทิร์นล็อตหลังเนี่ยมันจะเขียนว่าเกรดอนะฮะ อันนี้มันเป็นพิมพ์ผิดนะฮะ ชื่อใหม่ที่ถูกมันคือเกรดอ มันจะติดเกรนะฮะ soul blast เกออนจาก soul หนึ่งใบนะฮะ แล้วก็เลือก retire ดีลีทเตอร์หนึ่งใบจะ delete van ฝั่งตรงข้าม แล้วก็เมื่ออยู่นี้โจมตี hit van นะ counter blast 1เปิด5หาเอาเกดอขึ้นมือนะฮะเอ้ยเกออนขึ้นมือ จริงๆมันใช้ยุ่งยากนะ ผมคิดว่าถ้าจะเล่นอ่ะ list ที่ผมคิดไว้อ่ะ ผมจะใส่เกออนคู่กับเกแอนนะฮะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเป็น skill active ทั้งคู่นะครับ แล้วมันจะ delete van ฝั่งตรงข้ามได้ทุก turn ไม่ต้อง ride ใหม่นะฮะ เกออนมัน blast 2ที่ติดดีลีทเตอร์แล้วก็ retire ดีลีทเตอร์หนึ่งใบจะ delete van ฝั่งตรงข้ามนะฮะ แล้วก็ bind drop หนึ่งใบ ใบคว่ำเกแอนก็เหมือนกันนะฮะ blast 1ติดดีลีทเตอร์ retire rear guard ติดดีลีทเตอร์สองใบจะ delete van ฝั่งตรงข้าม เนี่ยค่อนข้างที่จะใช้ด้วยกันได้นะฮะ เอ้ยไม่ใช่ค่อนข้างใช้ด้วยกัน ค่อนข้างที่จะยืนบังคับเขา delete เลยนะฮะ ทุกตาถ้ายืนใครก็ได้สองคนเนี้ยใส่คนละสี่เลย มันก็จะ delete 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 ฝั่งตรงข้ามไปเรื่อยๆนะฮะ หรือถ้าอยากจะมีประกันชีวิตก็ใส่เซอิดไป แต่ว่า blast 2ทิ้งมือหนึ่งใบ ถ้าติด Legion อยู่นะฮะ delete van ตรงฝั่งตรงข้าม มันต้อง Legion ก่อนสำคัญตรงนี้คือ มันก็ใช้ได้แหละ แต่มันใช้ blast 2นะ มันใช้ blast เยอะนะ มันใช้ blast เยอะพอๆกับเกออนเลย แต่ว่า เราต้อง legion ก่อนด้วยนะฮะสำคัญตรงนี้ แต่ข้อดีคืออะไร ข้อดีคือ มันจะตี 22,000ฮะ ตีแรงมากเลย ฝั่งตรงข้ามขอสองตีไปฝั่งตรงข้ามต้องการ25,000หนึ่งไดนะฮะ ก็แลกกันกับ มือนะฮะ ตัวที่ไม่แนะนำเลยนะฮะ คือสองคนนี้ จริงๆ คนนี้ใส่เป็นตัวรองได้ แต่อีออกซิสเนี่ย มัน blast 3ติดดีลีทเตอร์เลยนะ ดีลีทเป็นฝั่งตรงข้าม แต่ว่าอยู่นี่มันจะบวกหมื่นจะตี20,000 21,000กับ blast 3ตัวถึงแม้ตัวเริ่มมันจะหงาย dam ได้ แต่ผมก็ไม่ค่อยแนะนำที่จะใช้ตัวนี้นะฮะ ซื้อซีดีมามันได้ไอ้นี่อยู่แล้ว ก็ใช้เกแอนเกออนหรือเกแอนไปก็ได้ ไอ้ตัวเนี้ย ถ้าคุณมั่นใจว่ามือคุณสามารถ เล่นยังไงก็มีสองตัวเนี้ยขึ้นอยู่แล้วอะเอาไอ้นี่มายืนข้างก็ได้นะฮะ เพราะว่าถ้ามันถูก retire จากช่อง rear ด้วยความสามารถของการ์ดที่ติดดีลีทเตอร์นะฮะ สามารถ แล้วถ้าการ์ดบนมือเป็น3ใบหรือต่ำกว่าจะได้จั่วคืน1ใบนะฮะ เหมาะกับการอะไรเหมาะกับการปูบอร์ดไปใช้ท่าหุ่นกระป๋องเพราะว่าถ้าเราปูบอร์ดไปท่าหุ่นกระป๋องแล้วอะมือเรามันจะเหลือน้อยกว่า3ใบอยู่แล้ว เพราะว่ายังไงเราก็โปรยหมดมือ5ใบ มือมันก็จะมีอยู่ประมาณนั้นแหละกาดบ้างอะไรมั่ง แถมมันถ้ายืน van มันสามารถ soul blast 2 delete van ได้อีก แต่มันใช้ได้ตอน ride ลงมาครั้งเดียวนะฮะ มันจะดีจริงๆมันดีสำหรับเป็นเล่นกับ G นะฮะ เพราะว่า เมื่อเรา ride ไปแล้วปุ๊บ turn ต่อไปเราก็ stride stride แล้วก็ stride เป็นตัวที่สามารถ delete van ฝั่งตรงข้ามได้อยู่แล้วเกรด4นะฮะ ไอ้นี่ก็จะไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ถ้าเล่นเดโทนะเรโทค่อนข้างแนะนำ3ตัวนี้4กับ3เพราะว่า deck นี้มันใส่เกรด3 7ใบนะฮะ ก็ไปเลือกเอาอันไหน4อันไหน3นะฮะ จะใส่อย่างนี้ก็ได้นี่4อันนี้3อันนี้4นี่3หรืออันนี้ก็อันนี้4อันนี้3ก็ได้แล้วแต่ความชอบความถนัดนะฮะ ที่คุณพ่ออยากให้ใส่ตัวนี้4ใบเพราะว่ามันใช้ blast เดียวนะฮะ ไอเกียร์ออนมันก็ดีแต่ว่ามันให้2 blast นะฮะก็เลย เชียร์ไปทางเกรแอนใส่4ใบมากกว่า วิธีเล่นก็ไม่น่าจะต้องให้ดูนะก็ตามฉบับดีลิเตอร์ทั่วไปนะฮะ ปูได้ก็ปูนะฮะก็ถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บ เราก็ดูมือดู dam สมมติมือเรามันมีหุ่นกระป๋องอยู่แล้วอะเราก็โปรยไปให้หมดเลยนะฮะมีอะไรเราก็โปรยไปให้หมด เพราะยังไงเราก็ต้อง ทุ่มไปใน turn นี้ turn เดียวอยู่แล้ว แล้วก็ตีใช่ไหม ตีไป delete van แล้วนะต้อง delete van ก่อนด้วยนะอย่าลืมนะฮะ แล้วก็หุ่นกระป๋องตีนะฮะหุ่นกระป๋องตี blast 1กินหมดนะฮะ แล้วก็ chain ลุก van ก่อน แล้วเราก็ chain ต่อฮะยัดโซ่เปิด top deck call ครับเปิด top deck call ได้อะไรได้ฮิวเนี่ย <laughs> หงาย dam ด้วยนะฮะ อันนี้ยัดโซเปิด top deck call ได้อะไรได้ PG นะฮะไม่เคยได้อะไรนอกจากพวกนี้นะฮะ แล้วก็ตีไปอีกทีหนึ่งนะฮะ ตี deck นี้ stand 8นะฮะ ได้ stand ก็ stand พลังข้างตี11ขอ 15,000นะฮะ ตีขอ 11,000นะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับ deck Retro ดีลีทเตอร์มันก็คือดีลีทเตอร์นะฮะ ที่บอกว่ามันเก่งเพราะอะไรนะเพราะว่า ฝั่งตรงข้ามไม่มี stride นะฮะ ไอ้ดีลีทเตอร์เนี่ยมันก็จะเก่งเป็นพิเศษเพราะว่าเขาก็ต้องเสียมือ อย่างสมมติเขา stride ใช่ไหมเขาไม่จำเป็นต้องทิ้ง3 stride เขาทิ้ง stride ทิ้ง2 1ทิ้ง1 3ใบทิ้ง2 2ใบก็ stride ได้แต่ว่าไอเนี่ย เขาต้องเอา3มา ride ทุกตา ถ้าเขาหลุด3เมื่อไหร่มือเขาไม่มี3เมื่อไหร่ปุ๊บ ก็จะบันเทิงนะฮะแล้วก็ปา PG ไป โอเมก้าดีลีทไปอะไรก็ว่าไปนะฮะ อันนี้ก็ต้องขอบคุณสำหรับการรับชมนะฮะ คลิปนี้น่าจะลงวันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์นี้ก็จะมีเริ่มมีแข่งวันอาทิตย์น่าจะมีแข่ง Retro Fight ที่งานของ ไทยแวนแล้วก็ขอให้คนที่ไปแข่งก็ แข่งชนะได้แชมป์นะฮะมีความสุขกับการเล่นการ์ดทุกคนนะครับ ขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะฮะ สวัสดีครับ